ดีครับ สวัสดีช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับดาราสาวประจำสาวน้อย
ดราม่าสาวประจำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่าว่าดาราหรือดราม่าแล้วครับรุ่นนี้นะ
เออ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เดี๋ยวฟังมาได้พี่น้องตัวนี้กำลังเบิ่งวอลเลย์บอลอยู่
มาเลยอย่างอีก
ไทยเด้
อ๋อ
ไทยตี สองทุ่มครึ่งแต่ว่าเนเธอร์แลนด์ตีกับเซอร์เบียก่อน
อ๋อ ร้านค้าประจำวงเขานะครับ มีน้ำ
มีทุกอย่างยันผ้าอนามัยค่ะ
แมนจริงเหรอ
จริง
จริงบักตัวบักหยังกับมี
ผ้าอนามัยจะแบบว่าแบบสั้น24ชั่วโมงหรือ32ชั่วโมงก็มีนะคะ
อ๋อ
มีปีกไม่มีปีกเชิญได้นะคะผ้าอนามัยดีหนึ่งไม่ต้องอันนี้ก็ได้ซับน้ำฮะ ฮะ ซูเปอร์
พอดี
ยายังไม่ได้ซื้อได้ไหม
รู้จักแต่กากมะพร้าวอะ โบราณ
ยังไม่ได้ซื้อยาว่าจะไปซื้อยาอยู่เนี่ย
ใครจะอุดหนุนอุดหนุนได้นะครับร้านซอกุ้งนะครับ
นี่เด้อจะมาเห็นกับโคตรเจียวของกูเปลือกมาเพชรมาเกลือออกกูอีก
น้องยังคือผู้ใหญ่ค่ะ
ใช่ล่ะ
วิเอฟฟิว โอ้ยเขางามกว่าเฮาอ่ะพี่
น้องยังวะ
หนูเมื่อย
จำชื่อว่าอะไรชื่อยอ
ชื่อแตงโม
แตงโม
เออ
อีหยังสิมาตายเขาจะจำซื้อเขาบ่ได้แต่
เออ เออ น้องแตงโมนะ
นี่เร็วๆเขารอคิวอยู่เนี่ย
เขาบอกผู้ใดนี่คะ
โอ้โหค่ะ
อะไรเอา
แขกรับเชิญเราพรุ่งนี้
เอาแขกรับเชิญเฮามืออื่นผู้ใดคะนี่แนะนำรายงานตัว
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอุศกรอิสำราญค่ะชื่อเล่นชื่อน้องแตงโมค่ะ
เบิ้งเขาจะถ่ายรูป
เออเนี่ยเบิ่งเพิ่นงามกว่าหนูเบิ่ง
ไปเปิดคิวล่ะเปิดคิวล่ะ หยอกจ้า
ผู้ชายหอนมือเลย
ไหน
สาว มาอันนี้ถ่ายรูปก่อนนะ
เขาไล่หนู
ผู้ใดอะไร
พี่เอกไล่หนูอ่ะ
เหรอ
เวทีมีแต่เราอินฟู
นี่ก็พูดถือกล้อง
นี่นะคะน้องแตงโมนะคะ
ปู
เป็นลูกเป็นหน่วยเลยครับเนี่ย
สวัสดีพี่เปาสวัสดีครับ
ตัวจริงนะครับผม ฝากเข้ากลุ่มด้วยนะครับบ๊ายบาย
เขาเอิ้นว่าเฟม ที่นี่ก็ได้ก็จะว่าฟิล์มอย่าง
หัวอย่างเดียว
หัวไม่ได้
ตัว
ฟิล์มมาแล้วเขาฟิล์ม
เขาเป้มาแล้วเนี่ยถึงแล้ว
ต้องลองเพลงนี้ ลองโอ้ละนอมอ
มันเกี่ยว
เอา ก็ติดตามได้เนี่ย
น้องแตงโม
บ้านนอก
บ้านนอก
อะไรนะที่ร้องเพลงอะไรนะ จำชื่อเพลงไม่ได้เพลงอย่าง
เข้าฟิล์มด้วยได้ไหมล่ะ
พบ พบพบ อุ้ยไปแต่งให้เขานำเด้อน่ะนะ
อุ้ย ไหน
ไปแต่งแอมให้เขานำ
สวยอยู่แล้ว ขออะไรนะ
แต่ยากแต่ละคน
ขอเออขอ
ขอเพลงพบ ขอเพลงพบ
ขอเกินนิดนึงหัวนิดนึงนะครับ
พบก่อน พบอ่ะพบคุณละเอา
อุ้ยอ่ะ
จะเฝ้า
อืม
น้องสีหัว
อาจจะยัง
ขอเกินนิดนึง
เออ
ฮะ
กี่ภพชาติพรากเขาจากกันไป
ถ้ายัง
แต่สายแน่นมันบ่เสื่อมมนคลาย ทุกถ้อยคำรำพัน บ่คักยังดังก้องใน ใจ แม้วันเวลาที่พัดผ่านฤดูกาลเปลี่ยนเวียนและหมุนไป เท่าใด แต่ในหัวใจ ยังคงคา
โอ้ย ปวดขี้ลูก
ปวดฉี่ป่ะพี่
ไปเฮา ไปดำนา
ปวดฉี่ป่ะ
ฉันจะพ่อฟังเวลาฉันอาบน้ำ
ไปพาไปดำนา
ไป
07
ยังอยู่ ขอเข้าฟิล์มด้วยได้ไหม
ไปถ่ายด้วย
อีหยัง
มาเป็นหมอลำน้ำกันบอ
มาต้องมาจับเขา
น้องแตงโมอายุเท่าไหร่ครับ
เอาเครียด
คะ อายุ16
อายุ 16 ปี
ไม่สอบยัง
บ่บอกนำ
เท่ากันกับผมเลยนี่ทุกคนเท่ากัน
มา
16 ปีลอยนั่นแล้ว
ลงมาปุ๊บเสิร์ฟ
อาจจะยังอาจ
ร้องแล้วครับ
จะยังอุ้ย
เล่นตอนนี้จ่าย 2,000
ว้าย
อะไร
มันบ่นี่มันบ่นี่
อีก5 นาที
น้องแตงโมสังขะ
จะได้สักบาท
อาจจะอย่างเนาะ
อาจจะยัง
มือที่ฟ้าบ่แจ้ง
ชอบวะ เฮ้ยน้องแตงโมอย่างนี้แตงอย่างนี้แตงเนา
แตงกวา อุ้ยอยากมาร้องเพลงคู่กับน้องแตงโมจังเลยแบบอัดคลิปแบบลับๆบัวเขาจีมาก
มา
เท่าไหร่ครับ
สองคนแบบลับๆเขา
จ่าย 30 ได้ไหม
นี่นี่เด้พี่เด่นโอ้พี่เป็นบุญวะ
ร้องเพลง จริงๆพี่ร้องเพลงเพราะเชื่อไหม
พี่เอก
เดี๋ยวไปสแกนให้นะครับเต้
เชื่อไหม
ปวดหัวเดี๋ยววันนี้มาช่วงนี้
ว่าเหมือนพี่สาวเลยพี่สาวมักว่าแบบนี้แหละ
อะไรพี่
พี่ร้องเพลงได้นะ
แตงโมเชื่อแตงโมเชื่อแตงโมเชื่อ
พี่ร้องเพลงได้
โอเคลองเบิ้ง
อันพาน้องให้ตาย
ไป
ไปลงสาก
เขาย่างนี้เลยเขารับค้านแล้ว
อ้าว
พี่เบสทำไมพูดอย่างนี้
ไปค่ะไปบัตรไง
มีอะไรฝากแม่ฝากไหม
ไปทำอะไรบ้านไง ไปทำอะไรบ้านไง
นิ้ว
กลับมาเลย
ไปทำอะไร
ไปทำใจไปหาพี่สาวที่หอพี่สาว
ดีสาวไทย
พี่สาวแอดมิน
อ๋อ พี่สาวแอดมินเนาะกินหอยพี่สาว
พี่สาวแอดมิน
ไปย่ำไหนตอนนี้ไปให้อย่างเอาดี
เอาไป
เอาฝากงานวันที่30หน่อยหนู
วันที่ 30 นะคะคือมืออื่นนี่นะคะกับฝากพ่อแม่นะคะซื้อบัตรจองตั๋วเขามานะคะบัตรราคา138
พรุ่งนี้
บาทด้วยค่ะแล้วกับผู้ใดที่อยากมาหนางานเนาะค่ะโต๊ะจีนราคา 3,500 บาทนะคะพ่อเฝ้าจองเลย
แมน โต๊ะยังว่างอยู่นะครับยังมีโต๊ะว่างอยู่แต่ใกล้เต็มแล้วนะครับ
แมน ใช่แล้วค่ะผู้ใดมาสาผู้ใดมาไกลๆมือนี่ระบบอาจสิล้วนอาจสิบ่ได้เข้าเด้อพ่อแม่ค่ะ
แมน แมน ก็สิได้เป็นถือศาสตร์มาเป็นว่า
<laughs> จะได้ถือสัตว์อันผู้ใดเอาสัตว์มาแถมหมูกระทะ2 ชุด
จากใคร
มือได้ก่อนครับผมจะเอาสารมามือได้ครับ
มืออื่นค่ะมืออื่น
โอเคครับ หลักฐานอยู่ในนี้ใช่ไหมฮะ
อยู่ในนี้หมดแล้วได้บันทึกไว้แล้วลงเทวทัศน์แล้ว
อันเดี๋ยวให้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าเรา
เออ
ไปเอาสายชาร์จแบตให้พี่นะ
มาหัวเนาะ
ตัวจริงเพิ่งเจอตัวจริงนะครับเพราะว่า
ตัวเล็ก
เนี่ย
แต่ไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหน เสียงแดด
เมื่อไหร่นะ
มา run สคริปต์ใช่ไหม มา run สคริปต์วันนี้ใช่ไหม
รอค่ะรอ
ก็ต้องกลับไปไหมนี่
มีที่พักอยู่ค่ะแล้วก็ไปหาคุณครูนะคะ
โอเคครับ บ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับงาน พรุ่งนี้นะครับเด็กๆ
เมื่อคืนแยกกันติ
งกลับ ไม่ยังล่ะ สวัสดีครับ
เต่าแหลมบันเทิงศิลป์นะครับ
ฝากช่องด้วยครับเดี๋ยวผมมีช่องเหรอดิ
ช่องชื่ออะไร
ฝากช่องด้วยนะครับช่องนะครับไม่ใช่ซ่องครับ เพิ่งได้เมื่อวานครับฝากด้วยนะ
ก็คือเดี๋ยวไว้แหละ
เมื่อวาน
มีเหตุผล
นี่
นี่
ลงไปแล้วครับคลิปนึงครับ
นะครับฝากช่องนั้นนะครับช่องน้อง
โกวิทวีระ
แป๊บนึง
เห็นไหมครับ
น้องโกวิทนะครับ
ฝากให้แม่ได้ครับ
วีรกิจลำเพลินโชว์ Official นะครับ
แม่
ฝากดูให้น้องเนี่ยด้วยครับถ่ายทุกวันนะครับน้องๆเพื่อเป็นการเปิดมองเห็น
ฝากน้ำนะครับผมฝากช่องหมอลาน้ำนะครับผมช่องน้อยๆ
ของน้อง
กำลังติดเติบโตน้องครับผม
คนติดตาม34แล้ว เข้าไปดูคลิปให้น้องนะครับเพื่อเพิ่มยอดวิวให้น้องด้วย
พี่นกเกอร์ด้วยนะครับ
ครับผม
ช่วงบ่ายลงไป1คลิปแล้วครับคลิปที่2กำลังลงอยู่ครับ
งานพรุ่งนี้นะครับเนี่ยก็จะได้ติดตามศิลปินทุกท่านเลยนะครับนี่น้องโกวิทน้องโกวิทสุดหล่อของเขาน้องอาสุดหล่อป้า
ได้34ครับ
ไปเอกสาวหน่อยลำเพื่อนโชว์ไปนี่ รอสุกคน ไปกี่ใส่สวมให้ไงได้ล่ะเด้อ
เนี่ยก็
ไปกี่แมน เอาไปกินแรง
พี่นุกเกอร์หมู่บ้านเนี่ยถ่ายรูปกัน4คนเนาะก็ในผมอ้วนกูเหมือนในรูป
มันเป็นชุดมันเป็นมุมกล้อง
เมื่อวานถ่ายตอนไหน
อ๋อถ่ายอยู่หนาของ
ลูกอยู่เป็นคน จริงอาไม่ได้อ้วนนะ
สวัสดีครับ
พี่ว่าบอกใจผม
นางเอก ดารารับเชิญมาแล้วเนี่ย ป้า
อย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงคอย
นอก
เขากำลังเงียบอยู่เดี๋ยวนี้
นอกแตงโมสังขาบอล
กูไปใส่มาหลายมือหลายเว้นเล็กหน่อยบ่ได้ซ้อมกันนี่
ไปใส่กันร้อนอยู่หอ
ทุลา
ขึ้นเฮียนใหม่กับยูเฮียนใหม่แน่ ขึ้นเฮียนใหม่กับยูเฮียนใหม่ในจาก3-4 มื้อนี้
ซ้ำนี่ล่ะ
ครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับผม
แต่อาจจะเปลี่ยนจาก